มันมีขนาดเล็ก และออกล่าเป็นฝูง ไม่ต้องการสิ่งใดเลยในการเทม ไฮยาโนดอนมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ บ้านบนยอดเขาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น หลังจากทุกอย่างเข้าที่ก็ถึงเวลาต่อเติมอีกด้าน ด้านข้างของบ้านถูกเตรียมไว้สำหรับสวนเบอร์รี่ ใช้หิน ไม้ ฟลินต์ และไฟเบอร์คราฟเป็นแปลงผักทีละอัน ติดตั้งเรียงเป็นแนว ให้ดูเรียบร้อยดีสักหน่อย ระบบน้ำยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก แต่ก็เพียงพอให้ต้นไม้เริ่มเติบโต วางตู้เก็บของไว้สำหรับจัดวางทรัพยากรและอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ ที่นี่ ลมแรง อากาศเย็น ทุกครั้งที่ยืนมองลงไป ก็เห็นทิวทัศน์ของโลกใบนี้ที่งดงาม ทั้งเงียบ ทั้งกว้าง สงบ ได้ยินเสียงลมเบาๆ เหมือนจะอุดอู้อยู่กับการจัดเตรียมบ้านมากเกินไปหน่อยแล้ว วันนี้จะออกไปยืดเส้นยืดสายสักหน่อย สิ่งก่อสร้างนี้จะถูกสร้างไว้สำหรับกักขังสัตว์ เพื่อไม่ให้มันหนีไปได้ ได้เวลาออกตระเวนบินไปกับอาเจนทาวิส สิ่งที่หมายตาไว้ คือเจ้าของเสียงที่เห่าหอนตอนยามค่ำคืนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน มันคือไฮยาโนดอน พวกมันเป็นบรรพบุรุษของไฮยีน่า มีลักษณะเป็นหมาป่าผสมกับไฮยีน่า พวกมันมีขนาดเล็ก และออกล่าเป็นฝูง พวกมันมีพลังโจมตีที่รุนแรงมากเมื่อเทียบกับสัตว์ขนาดเล็กด้วยกัน ไฮยาโนดอนเป็นสัตว์ที่ไม่ได้มีระบบการโจมตีอย่างตรงไปตรงมาเหมือนสัตว์ตัวอื่น พวกมันฉลาด และจะเลือกเหยื่อที่พวกมันจะจัดการได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสัตว์ที่บาดเจ็บ ดังนั้น หากคุณบาดเจ็บและอยู่ในถิ่นของมัน พวกมันอาจจะกรูมาหาคุณและขยำเป็นฝูงอย่างดุร้าย การจับมันในฝูงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก มันจะไม่ยอมให้เราเทมเมื่ออยู่ในฝูง หรือขณะที่มันตกใจ ดังนั้น การแยกมันออกจากฝูงจึงจะดีกว่าในการเทม และจะดียิ่งกว่าหากมันอยู่ในพื้นที่กักขัง ดูเหมือนมันตกใจง่ายเกินไป มันไม่ยอมให้เราทำการจับมันเลย ต้องปรับโครงสร้างใหม่เพื่อไม่ให้มันตื่นตระหนก ห้องกักขังถูกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้น และตอนนี้จะต้องพามันขึ้นชั้นสอง คราวนี้เหลือแค่รอให้มันสงบลงซะก่อน ไฮยาโนดอนไม่ต้องการสิ่งใดเลยในการเทม มันไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆในการให้พวกมันภักดี มีเพียงแค่ความไว้วางใจเท่านั้นที่มันต้องการ เมื่อมันยอมให้เข้าใกล้ นั่นหมายความว่ามันได้กลายเป็นสมาชิกของเราแล้วหลังจากพื้นที่รอบบ้านเริ่มเข้าที่ ขั้นต่อไปคือการสร้างเตาหลอมโลหะ ใช้หิน ไม้ และหนังสัตว์คราฟขึ้นทีละชิ้น ตั้งไว้ตรงบริเวณด้านหน้าเพื่อความสะดวก แถบหินบนยอดเขานี้มีแร่เหล็กอยู่พอสมควร ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ขุดมันก่อน เหล็กชุดแรกถูกหลอม พวกมันจะถูกนำมาคราฟโต๊ะคราฟ ความจริงจะใช้งานบนอาเจนก็ได้ แต่ยังไงซะ เมื่ออยู่ที่บ้านของมันก็ต้องมี เหล็กถูกนำมาคราฟเป็นโต๊ะ smithy โต๊ะนี้จะถูกใช้ craft อุปกรณ์อื่นๆได้อีกหลายชนิด แต่ที่ต้องใช้ในตอนนี้มันคือ pickaxe เหล็กสำหรับขุด ไฮยาโนดอนมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อสวมใส่เป็นอุปกรณ์เฉพาะที่เรียกว่า Hyaenodon Meat Pack ซึ่งไม่ใช่อานสำหรับขี่เหมือนสัตว์ทั่วไป แต่เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บรักษาอาหาร โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ทุกชนิดในช่องเก็บของของมัน เมื่อมีการสวมใส่ Meat Pack นี้ ไฮยาโนดอนจะสามารถถนอมเนื้อได้ดีกว่าปกติ โดยเนื้อสด เนื้อสุก หรือเนื้อปราม จะมีระยะเวลาเน่าเสียช้าลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการเก็บไว้ในช่องเก็บของทั่วไป ทั้งนี้ เอฟเฟกต์จะทำงานประมาณเฉพาะตอนที่อุปกรณ์ถูกสวมใช้งานอยู่บนตัวมันเท่านั้น นอกจากนี้ Meat Pack ยังช่วยเพิ่มน้ำหนักบรรทุกสูงสุดของ ไฮยาโนดอน ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถพกพาทรัพยากรประเภทอาหาร หรือเนื้อสัตว์ได้มากกว่าเดิม เสียงไฟในเตาหลอม ดังป๊อแปะ พร้อมควันบางๆ ลอยขึ้น เหล็กเริ่มหลอมจนกลายเป็นแท่งเหล็กเงาวับในแสงไฟ ตอนนี้เริ่มมีเสียงเครื่องมือและกลิ่นเหล็กอันอบอุ่น เติมชีวิตให้ยอดเขาแห่งนี้มากขึ้นทุกวัน ตอนนี้บ้านไม่ได้มีแค่ที่พักแล้ว มันเริ่มกลายเป็นฐานที่พร้อมจะเติบโตต่อไป